สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาที่เก่าละเพื่อนจ๋าก๋วยจั๊บมุกดาหารนะคะเพื่อนๆลงมือปรุงเองเพื่อนจ๋า อู้ยดู เผ็ดเผ็ดจุกจุกไปเลยเพื่อน ใส่ไก่ฉีก ทำให้พนักงานทานด้วยกันนะบิ๊กเนาะหลายทีเจ๊จะทำเป็นก๋วยจั๊บปลาให้ลูกน้องทาน ก๋วยจั๊บปลากระพงเพื่อน โอ้โหหอมกลิ่น พริกขั่ว <laughs> บิ๊ก หอมกลิ่นพริกขั่ว <laughs> หอมกลิ่นพริกขั่วเพื่อน เพราะคั่วเอง นั่งอยู่หลังครัวคือเก่าเพื่อน ข้างหลังยังไม่เครื่องปรุงยังไม่เก็บ นั่นเลย ข้าวเปียกเส้น ลมเย็นเย็นเพื่อน เหนียวหนึบเส้นเหนียวหนึบเพื่อน <laughs> เจ๊เห็ดให้เรา ถุงขนมนะเอาหน่อย ของพวกเธอนะเอาไปแบ่งกันหน่อยขถุงขนม หยุดเป็นในถุงกันเด้อ เออ ทางกับโอเลี้ยงเพื่อนโอ้โห พริกแบบเผ็ดๆ เผ็ดมาก ถึงมาก <laughs> ไม่เผ็ดมันไม่อร่อยนี่จ้าทุกคน เสียงเครื่องซักผ้า นั่งหลังบ้านเลย ลมเย็นมากเลย หน้าหนาวมาเยือนแล้ว
เชฟเนี่ยปรุงเก่งนะ
น้องบิ๊กเอาเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
บ่เอาเข้าไป
ปรุงเอาเลย ชอบแบบไหนก็ปรุงเอาเลย อันนี้ก๋วยจั๊บมุกดาหารเพื่อน โรยด้วยกระเทียมเจียวหอมๆ นะเพื่อนนะ ลมเย็นเย็น สบายสบายเพื่อน โอ้ย เสียงเครื่องซักผ้า ตึ้ง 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 เสียงเครื่องตัดหญ้าอีกแล้ว <laughs> ตัดหญ้าดีๆ แถวนี้ หน้าฝนเพิ่งผ่านไปเนาะ หญ้ามันก็จะขึ้นเร็วเนาะเพื่อนเนาะ เสียงดนตรีนะจ๊ะ PAI น่าเดน้องเหมียวมาแล้ว น้องเหมียวได้กินไก่แล้ว มาแล้ว น้องเหมียวเมียวเมียวแล้ว มาแมวเหมียวข้างบ้าน เสียงเครื่องตัดหญ้าเด้อ บ่แม่นเสียงดนตรีเด้อ โอเลี้ยงค่ะ โอเลี้ยงเจ้านี้อร่อย นี่ดูถั่ว ถุงละ 20 บาทดู ถั่วแน่นๆ เม็ดแน่นๆ โอ้โห ดูนะเพื่อน โอ้โห ฝักสวยมากเลย ข้าวเปียกเส้นก็อยากทาน โอเลี้ยงก็อยากทาน ถั่วก็อยากทาน โอ้ เม็ดงาม งามงาม ก็ขออำลาจากในคลิปนี้ต่อนะจ๊ะเพื่อนจ๋า ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความสุขในการรับชม ขอให้ถูกลอตเตอรี่ทุกคนเลยนะจ๊ะเพื่อนจ๋า จะไปต่อหลังไมค์เพื่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะจ๊ะ